ครับเพราะวันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยที่เป็นอุบลราชธานีนะครับโอเอขอใช้โมเดลในการที่จะนำเสนอวันนี้คืออุบล นะครับ U B O N ฝากท่านประธานนะครับไปยัง พี่พึ่งด้วยนะครับ อุบลวันนี้เนี่ยครับมาแบบง่ายๆตัวแรกเลยครับอยากที่จะเห็นอะไรบ้างจากการเปลี่ยนแปลงในวันนี้นะครับอันที่หนึ่งครับคือตัว U U คือคำว่า understanding ครับ understanding คืออะไรครับก็คือเรื่องของข้อตกลง เราก็มีมหาลัยที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีสามสิบสามถูกไหมครับอุบลเนี่ยนะจนปัจจุบันนี้ปีหกเจ็ดก็ สามสิบสี่สิบ ปีนะครับที่ บางอย่างก็ควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในฐานะที่โอเอเองก็เคยอยู่ทั้งมหาวิทยาลัยนะครับเป็นอาจารย์สอนเนี่ยตั้งแต่มหาวิทยาลัยตั้งแต่เป็นเอกชนหรือเป็นของรัฐหรือเป็นของกำกับโดยรัฐมาก็จะเห็น ความแตกต่างในหลายๆที่นะครับก็อยากที่จะให้วันนี้เนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นข้อเสนอนะครับผักฝากไปยังท่านประธานถึงผู้ชี้แจงก็แล้วกันนะครับพรบมีทั้งหมดเก้าหมวดนะครับเอกคงไม่ลงไม่ลงลึกนะครับว่ามีหมวดไหนบ้างตั้งแต่ทั่วไปยันเฉพาะกาลโอเอกมีความสงสัยหรืออยากที่จะถามท่านก็อีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องของการลงโทษนะครับและก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับนะครับการประเมินคุณภาพนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวท่านอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง ทีนี้ถามว่าต้องทำไมต้องออกนะครับคำตอบง่ายๆครับก็คือท่านต้องการคำว่าอิสระถูกไหมครับในความคิดของท่านนะครับต้องการที่จะได้คำว่า flexibility หรือความยืดหยุ่นในการที่จะบริหารงานนะครับรวมไปถึงการไปร่วมมือกับต่างประเทศหรือในประเทศในองค์กรต่างๆซึ่งตอนนี้โอเอกคิดว่าแน่นอนครับถ้าอยู่ในกำกับของรัฐมันก็จะขยับยากนะครับและอีกข้อหนึ่งครับ อันนี้สำคัญเลยครับคือสภาเดี๋ยวจะมีเพื่อนโอเอกนะครับอีกหลายท่านจะมาพูดนะครับสภามีสภาอะไรบ้างครับเพราะท่านออกต้องมีสภามหาวิทยาลัยถูกไหมครับสภาของวิชาการนะครับและก็สภาของบุคลากรซึ่งสามสภานี้ก็มีความแตกต่างครับแต่ละสภาบางครั้งถ้าเกิดว่าเราควบคุมไม่ดีสัดส่วนไม่ดีอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าไม่โปร่งใสในจุดนี้โอเอกก็ทิ้งตัวไว้เท่านี้นะครับว่าควรที่จะทำให้สภาของมหาวิทยาลัยโปร่งใสนะครับ ทีนี้นี่คือ understanding คือตัว U ตัวแรกครับสิ่งที่เอกอยากที่จะให้ท่านทำเพื่อเป็นข้อตกลงนะครับต่อมาครับคือตัว B B คืออะไรครับ B คือ benefits อ่าวันนี้เราจะมาคุยนะครับว่า benefit คืออะไรครับ benefit ก็คือผลประโยชน์ที่ท่านจะได้นะครับอันนี้โอเอกเห็นครับว่าท่านจะมีการปฏิรูปนะครับปฏิรูปอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าบางครั้งมันอยู่มานานมันไม่ไปไหนสักทีหนึ่งการที่ท่านได้ออกไป exercise การที่ไปขยับด้วยตัวท่านเองอาจจะดีกว่านะครับต่อมาครับเกิดคำว่า efficiency หรือประสิทธิภาพและประสิทธิผลแน่นอนครับโอเอกก็อยู่ในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยที่ใกล้ๆกับ สภาของเราเนี่ยครับเขาก็มีการออกจากระบบแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ยังมีบางอย่างที่ยังต้องพึ่งพารัฐอยู่บ้างก็หวังว่าจะเกิดคำว่า efficiency ประสิทธิภาพและก็ agility agility คืออะไรครับคือความคล่องตัวอันนี้เอาเห็นว่าท่านจะได้อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคล่องมากเกินไปอาจจะลำบากนะครับท่านต้องดูให้ดีว่าเออบางครั้งท่านต้องควบคุมบ้างนะครับสิ่งที่อยากที่จะเห็นมากที่สุดกับคำไอ้การออกนอกระบบครับก็คือ lifelong learning เราพูดเรื่อง lifelong learning เราทำเรื่องนี้เรามีงบประมาณเนี่ยเพื่อนเราเห็นพูดเยอะมากๆจริงๆ รูปธรรมยังไม่ชัดเจนฝากฝากอุบลให้ท่านเป็นโมเดลแรกทำให้ lifelong learning มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อท่านได้นะครับและก็อีกหนึ่งอย่างครับเอใช้โมเดลแบบในโมเดลในโมเดลทีก็คือคำว่า trick นะครับ T R I K trick คืออะไรครับคือตัว T ครับคือการสอนให้มีประสิทธิภาพตัว R คือท่านจะทำ research นะครับขอหวังว่าเป็นอย่างสูงครับว่าท่านจะมีการทำ research ที่เอามาใช้งานได้อย่างจริงจังไม่ได้แค่เอามาขึ้นหิ้งหรือขึ้นห้างให้กับใครบางคนมันต้องใช้กับทุกคนนะครับตัว I ก็คือ innovation อันนี้ขอให้เป็น innovation เชิงเป็น project base ที่มันอยู่ใน local area หรือมันอยู่ในท้องถิ่นของท่านนะครับและตัวตัว K ครับก็คือ knowledge management หวังว่าท่านจะสร้าง ความรู้บริหารความรู้ให้กับคนที่อยู่ใน ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทางตอนฝั่งใต้ที่เมื่อกี้ที่ท่านนะครับท่านรัฐมนตรีได้พูดมาเนี่ยก็คือออกด้านใต้เนี่ยให้เป็นจริงสักทีหนึ่งนะครับเราอยากที่จะเห็นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดที่อุบลราชธานีต่อมาครับคือตัว O O คืออะไรครับ O คือ obligation ตัวนี้โอเออยากที่จะ เสนอนิดนึงครับว่ามันเป็นข้อผูกมัดหรือข้อผูกพันครับมีตัวหนึ่งที่ท่านบอกว่า มีค่าปรับ ห้าหมื่น บาทกับค่าปรับนะครับนะหกเดือนถ้าทำผิด โอเออยากจะเสนอครับให้มากกว่านี้เพราะมีคนอ้างอิงเยอะครับจบจากที่นั่นจบจากที่นี่จบจากมหาลัยต่างประเทศจบจากมหาลัยนั้นมหาลัยนี้แล้วก็เอาสิ่งที่จบจริงหรือเปล่าหรือไม่จบจริงเอาไปใช้ มันผิดครับท่านไปดูครับที่อเมริกานะครับที่สิงคโปร์อ้างแบบนี้เขาโดนเลยครับเขาโดนทีเป็นหมื่นเหรียญเขาติดคุกเป็น สี่ห้า ปีของเราหกเดือนติด ห้าหมื่น ผมว่าน้อยไปโอ้ยอยากให้ท่านลองพิจารณาตรงนี้นะครับและก็เรื่องงบครับการผูกพันก็เป็นเรื่องงบเมื่อกี้นี้สสแนนได้พูดไปแล้วครับงบนี่แหละครับสำคัญท่านออกไปแล้วท่านของบเราเนี่ยปีนึงประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านถูกไหมครับถ้าออกไปแล้วเอออยากเห็นว่าขอน้อยกว่าลงกว่าเดิมสักนิดหนึ่งก็ยังดีนั้นประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ท่านบอกว่าต้องมีมันต้องกลับมาณจุดนี้นะครับและมาถึงตัวสุดท้ายครับหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับก็คือตัว N ครับอีกครั้งนะครับโมเดลเอทอุบล U B O และก็ N N ในที่นี้คือ notices ครับหรือข้อสังเกต จะฝากท่านไปครับฝากไปยังผู้บริหารนะครับของมหาวิทยาลัยท่านหรือท่านอธิการบดีนะครับฝากท่านสามข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตที่หนึ่งครับท่านบอกว่าท่านจะเอาไปพัฒนาบุคลากรของท่าน develop human resources ขอให้ท่านทำจริงๆขอให้ท่านทำแล้ว human resource ไม่ใช่แค่เอาไป ให้ตำแหน่งใครบางคนให้เขาขึ้นอันนี้ขอให้ท่านได้ทำจริงๆนะครับแล้วก็การพัฒนาขอให้ลงสู่ท้องถิ่นครับเอาเป็นแบบ touch base หรือ program base นะครับนะให้มันถึงท้องถิ่นจริงๆเพราะท่านคือมออุบลที่อเอตรักนะครับต่อมาครับคือตัวที่สองที่เอฝากข้อสังเกตครับก็ตัว B budget planning ท่านต้องทำ budget planning ให้ ดีอย่างยิ่งยวดครับให้พวกเราได้ชมทุกๆปีอยู่แล้วขอให้ท่านทำงบประมาณให้ดีเยี่ยมเพราะเรามองท่านอยู่เราอยากให้ท่านเป็นต้นแบบออกไปแล้วต้องออกให้ดีอย่าให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับและข้อที่สามครับการจัดการ funding กองทุน ทุกมหาลัยที่ออกสุดมากมีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนสวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหวังเป็นอย่างสูงว่าท่านจะทำให้พนักงานของท่านที่เป็นพันคนมีความสุขอยู่ดีกินดีและสบายใจและทำเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ครับ อเวทก็อยากจะเห็นมออุบล สร้างคนไม่ให้จนและเจ็บอีกต่อไป respect
ครับต่อไปก็จะ